ช่วยเหลือทางนั้นเสร็จเรียบร้อยหรือยัง ต้องรีบอพยพออกจากที่นี่แล้ว
ท่านนักบุญ อันตรายครับ รีบหลบมาทาง ท่านนักบุญ
เฮ้ เฮ้ คิมแทยอง
เออ
บ้าเอ้ย ขนาดเป็นแผลเล็กๆน้อยๆ มันยังรักษาได้ในชั่วพริบตา ยิ่งไปกว่านั้น มันยังสามารถตรวจจับสกิลล่องหนของฉันได้อีก ยิ่งการต่อสู้นานเท่าไหร่ ก็มีแต่จะทำให้การโจมตีของเคนทเมียนแม่นยำขึ้นเท่านั้น เพราะงั้น
ฮะ อะไรอีก
ก่อนอื่นคุกเข่าลงซะ
เจ้ามนุษย์เป็นแค่เหยื่อกล้าได้ยังไง มาต่อกรกับข้า ทว่าสำหรับข้าแค่นี้มัน
ของจริงอยู่ทางนี้เว้ย
เออ
มาดูกันว่าแกจะรับมือไอ้นี่ได้ไหม
อะไร
ถ้าปล่อยให้การต่อสู้มันยืดยาว สุดท้ายแล้วคนที่เสียเปรียบก็คือตัวเราเองนี่แหละ ดังนั้นเราต้องปิดจบตรงนี้ แม้ว่าจะต้องใช้มานาทั้งหมดไปกับการกลืนกินเหยื่อก็ตาม นี่แหละชี้ชะตาแล้วนะ บอกไปกี่ครั้งแล้วว่านี่ไม่ใช่พลังของเจ้า ฮะ เอ๊ะ นี่มันโลกภายในจิตใจงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย อย่าบอกนะว่าฉันฝันอีกแล้ว ไม่สิ ฉันอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่หรือไง ทำไมถึง นายเป็นใครกันแน่ ต้องการอะไรกันแน่ ถึงได้โผล่มาเรื่อยๆเลยฮะ <laughs> ข้าต้องการอะไรงั้นเหรอ ข้าต้องการมอบเจ้าให้กับเงา ฮะ เงางั้นเหรอ ข้าไม่ต้องการขยะที่หลงระเริงในพลังของข้า แต่เป็นคนที่สามารถฝ่าอุปสรรคไปได้ด้วยตัวเอง และนี่คือการทดสอบของเจ้า <laughs> อย่ามาตลกไปหน่อยเลย แกคิดว่าแกเป็นใคร ฮะ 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 เอื้อ ปิดใช้งานพลังลึกลับ ยกเลิกการกลืนกินเหยื่อไม่สามารถใช้งานได้ ฮะ เจตจำนงอัศวินของราชันถูกยกเลิกไม่สามารถใช้งานได้ โลกแห่งราชันถูกยกเลิกไม่สามารถใช้งานได้ ไม่สามารถใช้งาน skill เงาพรางกายได้ ไม่สามารถใช้งานโซ่ตรวนพันธนาการได้ ไม่สามารถใช้งาน skill บุรุษของราชินีได้ ไม่สามารถใช้งาน skill สะกดจิตอันสมบูรณ์แบบได้ ขณะนี้ไม่มี skill ที่สามารถใช้งานได้
โอ้
คุณแทยัง นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น ไอ้หมอนั่นคือตัวอะไรกันแน่ อยู่ๆก็โผล่มาปิดใช้งาน skill ของฉันทั้งหมด ว่าไงนะ นั่นมันไม่ใช่พลังของฉันงั้นเหรอ เรื่องนั้นน่ะ ฉันรู้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเว้ย ฉันมันก็แค่ไอ้ไร้พลัง ฉันก็แค่คนคนหนึ่งที่ถูกเลือกมา แต่จะมาเอาพลังที่ให้ฉันกลับคืนแบบนี้ มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
เจ้ามันก็เป็นแค่อาหารข้าได้ยังไง ถึงมาทำกับข้าเช่นนี้ ข้าจะฆ่าเจ้า
ในเมื่อเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แล้ว แล้วฉันจะพยายามเพื่ออะไรอีกล่ะ ที่ผ่านมาฉันทำเพื่อ ฮะอิมายอง อิมายองงั้นเหรอ
ฉันจะถ่วงเวลาให้เอง ตอนนี้นายรีบไปหานักบุญแล้วรักษาตัวซะ
นี่เธอ พูดบ้าอะไรของเธอนะ เธอสู้มันไม่ไหวหรอกนะ เธอนั่นแหละที่ต้องรีบหนีไปซะ
เพราะงั้นถึงได้ขวางนายไว้นี่ไง
เฮ้อ
เพราะมีแค่นายคนเดียว คิมแทยอง นายเท่านั้นที่สามารถจัดการ monster ตัวนี้ได้ เราไม่ได้มาที่นี่ เพื่อหยุด dungeon break กันหรอกเหรอ นายก็รู้ดีใช่ไหมว่า ถ้าเกิดนายตายที่นี่ขึ้นมา ทุกอย่างจะจบลง
น้อย เข้าใจแล้ว ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมามัวนั่งคิด ว่าทำไมมันถึงปิดกั้น skill ของฉันแบบนี้ ไม่ว่าจะรู้สึกไม่ยุติธรรมแค่ไหน สถานการณ์ไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ดี ถ้าฉันไม่สามารถล้มแคนทเมียนลงได้ ทุกคนที่อยู่แถวนี้จะต้องตาย จะต้องหาวิธีจัดการกับมันให้ได้ แต่จะทำยังไงดีล่ะ ในสภาพที่ไม่มี skill แบบนี้ ฉันจะสู้กับแคนทเมียนได้ยังไง เฮ้อไม่สิ ฉันยังมี skill เหลืออยู่ skill ที่ใช้ไม่ได้ตั้งแต่แรก โลหิตคลั่งไม่ทราบ ไม่สามารถใช้งานได้ เงื่อนไขในการเปิดใช้งาน จะต้องบริโภคเลือดที่ทรงพลัง เลือดที่ทรงพลัง
เป็นแค่ขยะเจ้ากล้าได้ยังไงถึงมาขัดจังหวะข้า แต่ก็ช่างเถอะ กินเจ้าเพื่อฟื้นฟูพลังก่อนก็ไม่เลวทีเดียว ฮะ
ได้รับการยืนยันว่าบริโภคเลือดที่ทรงพลัง พลังอันมหาศาลได้ตื่นขึ้นแล้ว ร่างกายที่เสียหายถูกซ่อมแซม ความสามารถทั้งหมดเพิ่มขึ้นเป็น 250
เป็นไปไม่ได้ พลังเวทนี้ทำให้รู้สึกเหมือนเป็นของเกินอายุเช่นนี้ เจ้าคือตัวอะไรกันแน่
ตอบสนองเงื่อนไขในการใช้งานทั้งหมด เปิดใช้งาน skill โลหิตคลั่ง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ